นี้เราตั้งการ์ด
แต่วันนี้เราจะน็อกมันด้วยสี เบเยอร์ชิลด์แอนตี้ไวรัสรายเดียวที่ใช้นวัตกรรม Gold Ion อนุภาคแร่ทองคำบริสุทธิ์ทะลวงเข้ากำจัดโคโรนาไวรัสได้ดีกว่าแร่เงินเดิมๆ
พิสูจน์แล้วโดยสถาบันสุขภาพไวโรโลจีประเทศอังกฤษ
ซื้อสีเพื่อครอบครัวซื้อ เบเยอร์ชิลด์แอนตี้ไวรัส
จัดการโคโรนาไวรัสด้วยโกไอออน
พร้อมขับเคลื่อนไปในความเปลี่ยนแปลง มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด Motor Expo สองพันยี่สิบ ยุค New Normal สะดวกปลอดภัย มาตรฐานไทยชนะ ชมรถยนต์รุ่นล่าสุด จักรยานยนต์บิ๊กไบค์เรือ และอุปกรณ์ตกแต่งชั้นนำ ลุ้นรับฟรี บี เอ็ม ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด ไอ เอ็ม จี สาม รุ่นดี Mitsubishi Mirage Honda ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อาร์ เอส สองถึงสิบสาม ธันวาคม Challenger Impact เมืองทองธานี ดำเนินงานโดย ไอ เอ็ม ซี สื่อสากล
สวัสดีครับ แปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีครับต้อนรับคุณฟังกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Morning Talk Weekend นะครับยังอยู่กับคุณเจ๋งทรงศักดิ์วรรณวิจิตรและผมอัชระครับผม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีรอบสองฮะ
ครับผม
หลังจากที่เบรกที่แล้วเราก็คุยเรื่องของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
อืม
ฟุตบอล ในยุโรปนะพี่นะแล้วก็อันดับไม่เคยโกหกใครนะครับ
ครับ อุ๊ย
ตอนนี้แมนยูลุ้นแชมป์นะครับ
อุ๊ยอยู่อันดับสี่นะ
อ่า แต้มตามหลังนะ
ก็
ทีม ทีมจ่าฝูงเนี่ยไม่กี่แต้มเท่านั้นนะพี่นะครับแมนยูเนี่ยสิบเก้านะตามหลังสามแต้มเอง
ครับผม
มีลุ้นแชมป์นะ
อย่าเพิ่งเลยฮะคุณเจ๋งเอาแค่ให้มันคงเส้นคงวาก่อนดีกว่า
อืม ถ่อมตัวตลอดเลยอ่ะ
ครึ่งแรกกับครึ่งหลังนี่ยังไม่ยังไม่ไปในทิศทางเดียวกันเลย
ครึ่งหลังนะเขา drop ผู้เล่นครึ่งแรกเขา drop ผู้เล่นเขาส่งบรูโน่แฟร์นันด์ลงไปครึ่งหลังเป็นไงล่ะ
อืม ครับ
ฟอร์มดีมากเลยอ่ะ
โอ้โอเรกุนนาโซชาบอกว่า เกมที่พลิกกลับมาชนะได้เนี่ยไม่ฟลุกนะครับ
ครับฮะ
อ่าตั้งใจเลยฮะ
แล้ว เห็นบอกว่าเขาเป็นคน
เป็นแท็กติก
เป็นคนนอร์เวย์เนี่ยอาจจะแบบว่าอาจจะไม่บือหวาอะไรแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ย่อท้อไม่ไม่ยอมแพ้ฮะ
อืมอืม ครับ
ครับเขาพูดอย่างนั้นนะ
คือสู้จนวินาทีสุดท้าย
ถูกต้อง
ไอ้นี่มันคุ้นๆเป็นอ่า
ยุคของเฟอร์กี้ time มาเป็นโอเล่ time แล้วตอนนี้
เฟอร์กี้ time เลย
เอ
เออ
อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
save โอเล่
คุณเนมบอกว่าอะไรกันครับเนี่ยหลังจากที่ครึ่งแรกบอกโอเล่เอา
เออก็ใจร้อนเราอ่ะขอโทษเลยอ่ะ
เออใช่ออกตัวเอียดเลยนะฮะ
อืม
โอเล่เอาไปก่อนเลยนะฮะ
ครับ
พอกลับมาชนะได้บอกอะไรกันครับเนี่ย
อ่าแต่ว่าเกินเรามีขอบคุณก่อนไหมฮะ
ใช่ครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับผมเบนซ์ไพรมัสจัด
ครับ
Starface นะครับพบ The New A-Class The New จี แอล เอ นะครับพร้อมรถหรูราคาพิเศษข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo วันนี้นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ห้า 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 นะครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณสีเบอร์เยชิลนะครับแอนตี้ไวรัสที่มี Gold Ion กำจัด Human Corona Virus ได้นะครับขอบคุณมากๆครับสีเบเยอร์ชิลนะครับผมขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนใจดีของเรา
ครับ เยี่ยมเลยหน้าหนึ่งหน่อยพี่เป็นไงบ้างฮะ
ครับผม อ่ะมาดูหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์นะครับในช่วงเช้าวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ
ครับ ของ Daily News นะครับหน้าหนึ่งวันนี้บอกว่า รอสิบรัชกาลที่สิบนะครับจุดเทียนมหามงคลลำลึกพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่เก้าครับท่ามกลางประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าเฝ้ารับเสด็จพร้อมใจเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องเมื่อวานนี้เป็นวันวันพ่อแห่งชาติ
ครับผม
นะครับ
วันที่ห้าธันวาคมนะครับ
ใช่ครับสามจังหวัดติดโควิดอีกห้าฮะโอ้โหเชียงรายตากเชียงใหม่วุ่น
อืม
โอ้โหและเชียงรายเชียงใหม่ หน้าหนาวเลยพี่คนไปเที่ยวเยอะนะแต่ผมว่าก็ วิธีถ้าป้องกันดีๆพี่มันก็มีอยู่แล้วเพราะนี่มีนักกีฬาไปเก็บตัวที่เชียงใหม่ก็เยอะเลยพี่
ใช่ครับ
จักรยานไงเขาไปเก็บตัวที่นั่นไงพี่
อ่า ใช่
ครับ
ก็ พอมันเกิดคนติดเชื้อนะครับ เราก็ทำได้ดีที่สุดก็คือปกป้องป้องกันตัวเองเนาะคุณคุณเจ๋งเนาะสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างแต่ว่ายังคงไปเที่ยวกันได้แหละ
ครับ
นะแต่ว่าก็ต้อง อ่าระมัดระวังปฏิบัติตามมาตรการที่ทางจังหวัดหรือทางโรงแรมนะฮะที่พักได้ได้วางเอาไว้นะครับ เป็นป่วยก็รักษากันไป
ครับ
นะฮะเหมือนต่างประเทศไงคุณเจ๋งเวลาแข่งกีฬาแข่งฟุตบอลเนี่ย
ใช่ฮะ อืม
เจอคนป่วยก็ไปรักษากักตัว
ครับ
นะฮะคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ไปตรวจไปกักตัวไปหาเชื้อถ้าไม่ติดก็โอเคกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ใช่ใช่ ก็อืม
ก็ต้องอยู่กับมันนะคุณเจ๋ง
คนที่เขาแบบเนาะอาจจะแบบคือด้วยความก็รู้ว่าไปทำงานแต่ว่าถ้าไปแล้วเราเสียเวลานิดนึงกักตัวกักตัวหน่อย
ใช่ อืม คือแวดล้อมประเทศเราเนี่ยมันมันติดหมดอ่ะมันติดกันเยอะอ่ะ
เออ ใช่ฮะ
เวลาเราเดินทางไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะนำเชื้อกลับมาสู่ประเทศอ่ะ
ครับ มาแบบเส้นทางธรรมดาดีกว่าไม่ต้องหรอกเส้นทางธรรมชาติมันลำบาก
ครับผม
ครับเออนั่งลงนั่งเรือมานะ
เออเออ
เออเดินปูเดินป่ามาลำบากฮะมาธรรมดาดีกว่าครับ
ก็ผ่านด่านตรวจให้มันถูกต้อง
อืม ถูกต้องสิบสี่วันเอง
นะฮะ อืมอืม
ครับผม
ครับ
อืมนะอ่ะของพี่มีอะไรฮะ
ครับผมมาดูพาดหัวไทยรัฐนะครับสำนึกพระมหากรุณาธิคุณรัชสมัยรเก้าวางรากฐานพัฒนาประสบกนิกรเหลืองเนืองแน่นในพิธีจุดเทียนมงคลท้องสนามหลวงนะครับนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ
ครับ
ในหลวงพระราชินีเสด็จเป็นองค์ประธานนะครับผม แล้วก็มีพาดหัวรองลงมาครับเสนอเรียกผบทบแจงบ้านรับรองมีอดีตผบทบคนไหนอีกบ้างที่อยู่บ้านหลวงชี้หากตู่ไม่ออกปรองดองยากนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องของฝ่ายค้านนะฮะเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ ท่วมนครลดแต่ดับห้า ทะลักไปยังจังหวัดตรัง ส่วนอีสานหนาวได้ใจนะฮะนี่เป็นเรื่องของอุทกภัยทางภาคใต้นะคุณเจ๋ง
ครับ
แล้วก็ทางภาคอีสานทางภาคเหนือเนี่ย โอ้เริ่มหนาวหนาวคือหนาวมากๆอ่ะในช่วงนี้เนาะนะฮะถ้าอยากไปเที่ยวกันก็ต้องไปช่วงนี้แหละคุณเจ๋ง
ครับ
นะฮะ มือฆ่า ขออภัยครับมือปืนบุกฆ่าวิศวกรคาร้านบะหมี่ มือปืนโหดพฤติกรรมอุกอาจบุกจอยิงหมดโม่ดับวิศวกรนะครับ
อือหือครับ
อืม อันนี้พาดหัว เล็กๆฮะแต่ว่าน่าสนใจครับคุณเจ๋ง ผู้คุมน้อยใจเมียยิงตัวตายประชดฮะโอ้เมียช็อกผัวขี้น้อยใจฆ่าตัวตายประชดนะฮะผู้คุมเรือนจำกลางราชบุรีใช้ปืนพกเก้ามมจ่อขมับลั่นไกสิ้นใจนะครับผม
อืมครับ
ก็ อย่าไปน้อยอกน้อยใจเยอะฮะกับภรรยาของเรานะฮะทะเลาะกันคือเหมือนลิ้นกับฟันนะคุณเจ๋ง
ครับ
พอกระทบกระทั่งกันนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็กลับมาพูดคุยดีกันได้เหมือนเดิมนะฮะก็มีอาจจะมีขัดใจบ้างอะไรบ้างอย่าไปน้อยอกน้อยใจนะฮะบางครั้งถูกใช้งานเยอะไปบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปน้อยอกน้อยใจถูกบ่นบ้างนะฮะก็อย่าไปน้อยอกน้อยใจ
ครับ อืมอืม ครับ
นะฮะเราต้องเข้มแข็งนะคุณเจ๋ง
ประสบการณ์ตัวเองป่ะฮะ
<laughs> ก็จะบอกคุณเจ๋งด้วยแหละ
อ๋อเลยฮะ
นะฮะคืออาจจะเป็นประสบการณ์ตรง โดยที่เจอกับตัวเองมาบ้างอะไรเงี้ยก็คือ
อืมอืม
คือเขาเรียกอะไรอ่ะ ผ่านชีวิตการใช้ชีวิตคู่มาเยอะกว่าคุณเจ๋งไง
ครับ
ของผมเนี่ยสิบเจ็ดปีแล้วจะย่างเข้าสิบแปดแล้วคุณเจ๋ง
อืม กับคนนี้นะ
ใช่ครับคนเดียวฮะมีคนเดียวฮะแต่งงานมาจะสิบแปดปีแล้วคุณเจ๋งเอ้ยไม่ใช่ดิสิบเจ็ดจะสิบเจ็ดปีแล้ว
อ๋อครับ ครับ
คุณเจ๋งแต่งงานมากี่ปีแล้วฮะ
<laughs> ถามทำไมฮะ
ก็ผมเนี่ยแต่งงานสิบเจ็ดปีมีบุตรบุตรสองคนแล้ว
ครับ อืม
นะฮะเป็นบุตรชายทั้งทั้งคู่เลย
ครับ
คนโตเนี่ยสิบหกขวบ
อืมอืม
คนเล็กสิบเอ็ดขวบ
แต่งปีแต่งปีเดียวเนี่ยคือได้ได้บุตรเลย
ใช่ครับก็คุณภาพไงฮะ
ปีเดียวเลย
<laughs> คุณเจ๋งสี่ปีแล้วนะ
เออเออรออะไรใช่ไหม
รออะไรฮะผมถามอ่ะรออะไรฮะ
ครับ
คุณเจ๋งรออะไรรอจังหวะรอความพร้อมรอความเหมาะสมอะไรยังไงฮะ
รอประตูไม่ได้ล็อก
<laughs> แล้วคุณตาคุณยายเขาไม่ได้อยากมีหลานมีอะไรอย่างนี้แหละเขาไม่พูดกับคุณเจ๋งบ้างเหรอ
อะไรฮะ
เมื่อไหร่จะมีสักทีนึงลูกเลย
ดูข่าวดูข่าวดีกว่าข่าวข่าวข่าวดีกว่าข่าวดีกว่าเอ๊ะมายุ่งในชีวิตผมอะ
<laughs> ไม่ใช่ก็เป็นห่วงไง
อ๋อครับ
นะฮะเนี่ยมันมี
ห่วงชีวิตพี่ก่อนได้ไหมโดนภรรยาใช้งานตลอดเลยพี่อะ
เนี่ยพาดหัวน้อยใจภรรยาเนี่ย ฆ่าตัวตายเนี่ยก็เป็นห่วงคุณเจ๋งไงพออ่านข่าวนี้ผมเอ้ย
อืมอืม อืมอืม
ก็พยายามจะก็เรียกอะไรถ่ายทอดประสบการณ์หรืออะไร
ครับ
คุยเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยให้ฟังบางทีเราก็ ก็โดนเยอะเหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องอดทนไงคุณเจ๋งใช่เพราะเรา
อดทนนะ ครับ
ไปขอเขามาแล้วไงไปไป
อืม
เขาเรียกอะไรไปแต่งงานกับเขาเนี่ย
ครับ
ไปขอคุณพ่อคุณแม่เขามาดูแลอย่างเงี้ยอย่าไปน้อยอกน้อยใจอะไรเงี้ยบางทีไม่กลับบ้านไม่อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้นะฮะ
อืม อืมอืม ครับ
ต้องกลับไปดูแลเขาบ้าง
อ่าดูแลนะ
ครับผม
อ่ะรายงานผลกอล์ฟดีกว่าฮะ รายงานผลกอล์ฟดีกว่าฮะ
อ่ะมีกอล์ฟรายการที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
อินดูไบแชมเปี้ยนชิพครับคุณเจ๋ง
ครับ
นะฮะแข่งขันจบไปละนะฮะ ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ทางอองตวน รอชเนอร์นะครับโปรชาวฝรั่งเศสก็คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะครับก็เพิ่งจะลงเล่นในระดับยูโรเปียนทัวร์เป็น ซีซั่นแรกนะครับ ทำวันสุดท้ายเนี่ยเจ็ดเบอร์ดี้กับหนึ่งอีเกิลที่หลุมสิบสามพาร์ห้านะครับเสียไปหนึ่งโบกี้จบวันก็มีแปดอันเดอร์พาร์นะครับสกอร์รวมสี่วันเนี่ยยี่สิบห้าอันเดอร์พาร์สองร้อยหกสิบสาม
ครับ
นะฮะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จนะฮะส่วนโปรไทยครับโปรแจ๊สอติวิทย์เจนวัฒนานนท์โปรหนึ่งเดียวของไทยนะครับวันสุดท้ายเนี่ยทำสี่อันเดอร์พาร์หกสิบแปดนะครับจากหกเบอร์ดี้เสียไปสองโบกี้ครับรวมสี่วันมีสิบสองอันเดอร์พาร์สองร้อยเจ็ดสิบหกนะครับจบในอันดับที่สามสิบเจ็ดร่วมครับคุณเจง
ครับ
นะฮะโปรแจ๊สก็ถือว่าผลงานดีนะฮะ อยู่อันดับที่สามสิบเจ็ดร่วมนะฮะ
ส่วนกอล์ฟหญิงนะครับ แอล พี จี เอ ทัวร์ในรายการ Volunteer of America Classic นะครับตีกันที่รัฐเท็กซัสของประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ผู้นำนะครับมีสามคนในการตัวนี้นะครับคือเรียวโซยอนจากเกาหลีใต้และปาร์คอินบีนะครับ และนอ เยริมี่นะครับโปรจาก อเมริกานะพี่
ครับผม
นะครับสี่อันเดอร์พาร์สองร้อยเก้านะครับส่วนโปรแหวนนะครับพรเพชรล้ำเมื่อวานนี้ก็ทำได้หนึ่งอันเดอร์พาร์นะครับทำให้คะแนนรวมอยู่ที่ห้าอันเดอร์พาร์สองร้อยเอ่อสามอันเดอร์พาร์นะครับสองร้อยสิบนะครับสามอันเดอร์นะ
ครับ
ก็อยู่อันดับสี่ร่วมในเวลานี้ก็ตามหลังผู้นำร่วมอยู่ที่สโตรกเดียวเท่านั้นเอง
ใช่
มีลุ้นแชมป์นะ
มีลุ้นมีลุ้น
พรเพชรล้ำในวันนี้นะฮะ
วันสุดท้ายครับ
ส่วนแจสมินนะครับโปรธิดาภาสวนปุรานะครับวันนี้ก็เมื่อวานนี้ฟอร์มดีนะ
ครับ
ทำได้ถึงสามอันเดอร์พาร์นะครับทำให้คะแนนรวมอยู่ที่อีเวนต์พาร์สองร้อยสิบสามนะครับอยู่ในอันดับที่สิบเก้าร่วม โมริยาจุฑานุกาลนะครับอีเวนต์พาร์นะเมื่อวานนี้นะครับทำให้สกอร์อยู่ที่หนึ่งโอเวอร์พาร์ สองร้อยสิบสี่นะครับยี่สิบร่วมนะแพตตี้ฮะปภากรภวะเอ่อทวธนกิจนะครับก็สามโอเวอร์นะเมื่อวานนี้ตีเกินไปทำให้คะแนนรวมอยู่ที่สี่โอเวอร์พาร์นะครับสองร้อยสิบเจ็ดและโปรเมเอเรียาจุฑานุกาลเมื่อวานนี้ ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะพี่นะ
ใช่
ห้าโอเวอร์ฮะ
ครับ
ทำให้สกอร์รวมอยู่ที่สิบอันเดอร์พาร์นะครับ สองร้อยยี่สิบสี่ครับหล่นไปอยู่ในอันดับที่เจ็ดสิบเอ็ดร่วมนะครับ
อืม
วันนี้ก็ลุ้นกันนะพี่นะ
อ่ะก็จะแข่งขันวันสุดท้ายวันนี้นะครับก็ส่งแรงใจไปเชียร์โปรกอล์ฟสาวไทยกันนะครับในรายการ Volunteer of America Classic นะครับผม
ครับ
มาดูเรื่องของความเร็วกันสักนิดหนึ่งฮะคุณเจ๋ง
เป็นยังไงครับผม
เอฟ วัน นะฮะใน รายการซาเกียกังปรีที่สนามบาเรนอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตในประเทศบาเรนนะครับรอบ qualify จัดอันดับ grid start นะครับเวทเทอรี่บอททัสนะครับนักซิ่งจาก Mercedes เอ เอ็ม จี นะครับคว้าตำแหน่ง Pole Position ไปครองนะครับทำเวลาเร็วที่สุดครับ ห้าสิบสาม จุดสามเจ็ดเจ็ด วินาทีนะครับ
ครับ
เฉือนเอาชนะอันดับที่สองก็คือจอร์จรัสเซลนะครับน้องใหม่ของทีม Mercedes นะครับที่มาขับแทนลุยส์แฮมิลตัน เจ้าของแชมป์โลกเจ็ดสมัยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะก็รัสเซลเนี่ยเข้ามาในอันดับที่สองนะครับทำเวลา ตามหลัง บอสตัสเพื่อนร่วมทีม ศูนย์จุดศูนย์สองหก วินาทีเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ก็จะได้ออกสตาร์ทจาก grid เป็นลำดับที่สองนะครับอันดับที่สามเนี่ยเป็น แม็กเวอร์สตัปเพนนะครับจาก Red Bull Racing ทำเวลาช้ากว่ารัสเซลอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาทีนะครับจะได้ออกสตาร์ทใน grid ที่สามนะครับ
ครับ
ส่วนอเล็กซานเดอร์อันบอนอังสุสิงห์นะครับหนึ่งเดียวของไทย จากทีม Red Bull นะครับทำเวลาต่อรอบเร็วที่สุด ห้าสิบสี่จุดศูนย์หกสอง วินาทีนะครับจะออกสตาร์ทใน grid ที่สิบสองครับคุณเจง
ครับ
รอบชิงเนี่ยจะแข่ง วันนี้ฮะ เที่ยงคืนสิบนาที
อืม
นะฮะวันนี้นะครับผมก็
ครับ
ที่ประเทศบาห์เรนนะครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวตามลุ้นกันนะครับสำหรับศึก ฟอร์มูล่าวันหรือว่า เอฟ วัน นะครับในรายการสเกกรังปรีนะครับ
ครับผม อ่ะมีฟุตซอลหน่อยพี่
ครับผม
ที่บางกอกอารีนานะครับเมื่อวานนี้ทีมธรรมศาสตร์สแตนเลียนนะพี่ก็ฟอร์มเยี่ยมนะเอาชนะแบงคอก บี ที เอส ไปเลยครับหกต่อหนึ่งเลยพี่
อืม
ส่วนราชภัฏเพชรบุรีนะครับก็เอาชนะสุราษฎร์ธานีไปอย่างขาดลอยนะครับหกต่อศูนย์สัปดาห์นี้น่าจะปิดเจ้าแล้วมั้งทีม พี ที ที บริเวณเลยพี่
ครับผม
นะครับ
ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะ
ไม่ได้มีปัญหานะ
ครับ
ครับอืม
อ่ะมาดูเอ่อมาดูที่ ฟุตบอลคืนนี้ไหม นะเวลาเหลือประมาณสักสิบนาทีครับคุณเจ๋ง
ได้เลยฮะ
อ่าวิเคราะห์วิจารณ์กันสักนิดนึงนะฮะโดยเฉพาะคู่ลิเวอร์พูลเจอวูฟเนี่ยผมเชื่อว่าคุณเจ๋งไม่พลาดแน่นอนนะฮะคู่นี้เนี่ย
ครับ
ลุ้นกลับไป จ่าฝูงนะถ้า
แต่ดูสเปอร์ก่อนถ้าสเปอร์
สเปอร์ไม่ถ้าสเปอร์ไม่ชนะอาร์เซนอลไง
สเปอร์ก็ฟอร์มดีเพราะว่าอาร์เซนอลโหอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยมากเลยพี่
อืม
นะฮะอาร์เซนอลตัวนี้อันดับที่สิบสี่นะครับยิงประตูได้แค่สิบลูกพี่
ครับ
ครับ
อ่ะเราไปดูความพร้อมเลยกันนะครับสเปอร์จะเปิดท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอล ห้าทุ่มครึ่งฮะความพร้อมเป็นไงคู่นี้คุณเจ๋ง
ครับ ของสเปอร์นะพี่นะ
ครับ
สเปอร์ก็ต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่เคนด้วยนะครับว่าจะฟิตทันลงสนามในเกมค่ำคืนนี้หรือเปล่า
อืม
หลังจากที่ มีปัญหาเรื่องของความฟิตนะแต่เห็นนะโชเซ่ มูรินโญ่นะครับก็บอกนะครับว่าเคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้กลับมาลงเล่นนะพี่
ครับ
ในเกมนี้ถ้าว่าได้ลงก็แน่นอนฮะคู่กับเจ้า
ซนฮึงมิน
โอปป้าซอนนะฮะ
ครับ
ซอนเฮมินนะ นะครับผมว่าสถานการณ์ของสเปอร์ผมว่าดีกว่านะดีกว่าของฝั่งอาร์เซนอลอาร์เซนอลอย่างที่บอกไปฮะยิงประตูได้น้อยมากนะครับสิบลูกเองพี่
แล้วสัปดาห์ที่แล้วก็แพ้ด้วยนะ
โอ้โหแพ้เดี๋ยวฮะ
แพ้วูฟแพ้วูฟหนึ่งสอง
ครับ ก็ยิงสิบลูกเสียไปสิบสองติดลบอยู่สองตัวนี้ฮะ
อืม
แล้วโอบาเมยังตัวนี้ก็มีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นด้วย
ครับ
ครับ ก็
ก็
เอ่อแฮร์รี่เคนนะครับจะกลับมาลงเล่นตัวจริงนะอูโกยอริสทอร์เบียนเดเวเรลแล้วก็เซเกโอเรกิลอนนะครับส่วนคาร์ลอสฟินิซุสก็จะกลับไปเป็นสำรองเหมือนเดิมนะ
อืม
อาร์เซนอลนะครับของมิเกลอาร์เตต้านะครับสัปดาห์ก่อนก็แพ้ในบ้านให้กับวูฟไปหนึ่งต่อสองนะฮะ
ครับ
เกมนี้ต้องดูว่า ดาวิดลุยที่ศีรษะเนี่ยไปชนกับเราคิเมเนสนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจะลงสนามได้หรือเปล่าแต่รายงานข่าวแจ้งว่าอาจจะไม่ได้ลงนะพี่
อืมอืม
นะครับเพราะว่ายังมีแผลที่ศีรษะอยู่ไง
ใช่ที่ศีรษะนี่มันต้องใช้เวลานะคุณเจ๋ง
ส่วนเราคิเมเนสก็ของวูฟเนี่ยเขาไม่ได้ลงอยู่แล้วเพราะว่าเขาผ่าตัดกระโหลกศีรษะฮะ
ครับ
ครับก็ต้องเช็คดูว่าเดวิดลุยจะจะพร้อมลงหรือเปล่าเพราะว่าสัปดาห์ก่อนพอศีรษะชนกับ เราคิเมเนส ไต่ต่ออีกอะ โอ้
ไม่ยอม
เอาผ้าขาวมาพันศีรษะต่อแล้วเลือดมันไหลไงพี่สุดท้ายต้องถอดออกในครึ่งหลังนะ
เออเออ ใช่
ไม่ไหวอะ
โอ้อันตราย นะครับแล้วมองไงฮะคู่นี้
ครับ เพราะว่าสเปอร์ดีกว่านะพี่
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นลอนดอนดับบี้แมตช์ก็ตามนะครับเพราะว่าสเปอร์ช่วงหลังฟอร์มก็โหยอดเยี่ยมมากนะฮะ
อืม
เก้านัดล่าสุดเนี่ยไม่แพ้ใครนะพี่
ครับ
นะครับเป็นการชนะถึงเจ็ดนัดเลยนะฮะ
อืม
เป็นการชนะถึงหกนัดเสมอไปสามนัดด้วยกัน
ครับ
อาร์เซนอลนะครับห้านัดหลังสุดพวกเขานะฮะก็ ชนะแค่เกมเดียวพี่
ครับ
ครับ โอ้ ชนะเกมเดียวล่าสุดก็แพ้กับวูฟด้วยฮะ
ครับ
โอ้โหยังไงพี่เกมนี้ฮะ
เอ่อผมมองที่ผู้จัดการทีมอย่างเดียวแล้วกัน
ครับ
นะฮะในในส่วนตัวผู้เล่นเนี่ยโอเคแหละก็ ดูจากความพร้อมแล้ว ผมว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ พร้อมกว่า
อืม
เกมนี้มองไปที่โจเซ่ มูรินโญ่
ครับ
นะฮะกุนซือของ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ กับ มิเกลอาร์เตต้า ผมว่ามูรินโญ่เก๋ากว่าเยอะ
อืม
แล้วก็ เกมนี้ เน้นผลแข่งขันแน่นอนอ่ะคือถ้าชนะ จะกลับไปนำเป็นจ่าฝูงใช่ไหม
ครับ
ผมเชื่อว่าโจเซ่ มูรินโญ่มีความเขี้ยวมากพอ
อืม
ในการเก็บสามแต้ม ในบ้านของตัวเองในเกมนี้
แล้วมูรินโญ่ช่วงหลังเนี่ยคือแท็กติกอะไรแกเริ่มได้นะ
ใช่
ได้ในเด็กต้องการแล้วก็ฟอร์มดีด้วยฮะ
อืม
ครับ
นะฮะว่าเกมนี้สเปอร์จะเฉือนเอาชนะอาร์เซนอล ไม่ขาดฮะ สองหนึ่งครับคุณเจง
อือหือ
แหมลงสกอร์เลยเฉียบขาดเลย
เฉียบขาดเลยอะ ลงสกอร์เลยฮะ ผมก็มองว่าสเปอร์น่าจะน่าจะดีกว่าเลยพี่
<laughs> ลง ครับผม
น่าจะชนะได้เกมนี้
อืมอืม
แล้วก็มีแรงกระตุ้นในการที่จะกลับไปเป็นจ่าฝูงด้วย
ครับ
ครับ
อ่ะก็
ลิเวอร์พูลได้ไหม
ลิเวอร์พูลหน่อยลิเวอร์พูลเจอวูฟแฮมตันวันเดอร์
ตีสองสิบห้าวันนี้ ครับ
ก็จะเตะที่แอนฟิลด์นะครับ
ลิเวอร์พู ชนะอาอาแจกมา หนึ่งศูนย์ทำให้รับประกันการได้แชมป์กลุ่มของแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้วนะครับสัปดาห์ก่อนก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับไบรตัน
ครับ
หนึ่งต่อหนึ่งพี่เกมนี้จะได้เทรนอเล็กซ์เตอร์อาโนและนาบี้เกต้ากลับมา
ครับ
หลังจากทั้งคู่ก็ซ้อมได้แล้วนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าที่ไม่ลงแน่นอนก็คืออลิสันเบเกอร์เลยพี่นะครับที่เจ็บประมาณสองสัปดาห์ได้
ครับ
นะครับเจ็บ กล้ามเนื้อหลังขานะครับ ก็น่าจะเป็นทาง คีวินเคเลเฮอร์นะ
อืม
ประตูดาวรุ่งของลิเวอร์พูลชาวไอริชที่จะได้ลงสนามนะครับ
ไอ้ลงในเกมล่าสุดด้วยไหม
ในเกมแชมเปี้ยนลีกไงแล้วก็เซฟ
ที่ชนะอาแจ็คหนึ่งศูนย์
แล้วก็เซฟแบบพลวันเลยพี่
เออผลงานดีด้วยนะครับ
เออ ครับ ก็วันนี้ก็จะน่าจะลงนะเคเลเฮอร์นะฮะกองหลังผมว่าน่าจะเป็น เทนเนี่ยน่าจะสำรองก่อนนะ
ครับ
เนโกวิลเลียมน่าจะได้ลงสนามตัวจริงต่อไปนะฮะกองหลังก็เป็นหมอปลานะฟามินโยนะฮะ กับ จอยมาติฟ
ครับ
แบ็กซ้ายก็จะเป็นโรบสันนะตรงกลางวาเดดุมนะครับ
เอ๊ะโรเบอร์สันเขาเจ็บ
ก็
เจ็บหน้าแข้งเจ็บอะไรไหม
ได้ได้อยู่แล้วเฮ้ยล็อบโบ
สบายนะลงลงได้ครับครับ
สบาย ครับกองกลางก็มีเฮเดอร์สันไวเดดุมแล้วก็เคอร์ติโจนะครับกองหน้าต้องดูว่าจะสลับหรือเปล่า
ครับ
โชต้าไหมฮะ
อืมอืม
โชต้าซาร่ามาเน่แล้วก็ฟีมิโน่
โอ้ลงครบสี่คนเลย
สี่คนเนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะหลุดไปเพราะว่าน่าจะเป็นซาร่านะ ซาร่าซาร่าช่วงหลังกลับมาจากโควิดเนี่ยฟอร์มไม่ดีเลยพี่
เพราะสะ อืมอืมอืมครับ
ติดโควิดไง ครับผมส่วนวูฟนะฮะ เอ่อเก็บได้สี่แต้มจากสองเกมล่าสุดนะครับคือเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดบุกชนะอาร์เซนอลมา สองหนึ่ง นะครับเกมนี้ไม่มีเราคิเมเน่แน่นอนพี่นะครับเพราะว่า ศีรษะชนกับเดวิดลุยนะฮะต้องพักก่อนนะครับส่วน
ครับ
โรแมงไซนะครับก็อาจจะมีชื่อหลังจากที่ ติดโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้นะฮะ
อืม
ครับ ก็วันนี้นูโน่ซานโต้นะฮะก็น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ประตูเป็นรุยปาติสโอนะฮะเนสันเซเมโดวิลลี่โบลี่นะฮะมีคอนเนอร์โคดี้นักเตะเก่าของลิเวอร์พูลนะเฟร์นันโดมาซาเลยครับเลนเดอร์เดดอนโกนะฮะโรเบนเนเวสชอมันติโยนะฮะอาดามาตาเร่พี่บึกไงฮะ
ครับ
ดาเนียนโปเดนหรือว่าโปเดนเซ่นะแล้วก็เปโดเนโตฮะ
อืม
ครับ
ลิเวอร์พูลแม้ว่าจะขาดผู้เล่น ตัวหลักหลายคนนะคุณเจ๋งแต่ว่า
ครับ
เจอร์เก้นคล็อปต้องชมอ่ะผมว่าเขาคือแม้ว่าจะเอาเด็กมาเล่นหรือว่าตัวสำรอง ที่ลงมาทดแทนกันนะคุณเจ๋ง ก็ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะอย่างอย่างผู้รักษาประตูอ่ะ
อืม ครับ
เออ
เคเลเฮอร์
เออดีเฉยเลยนะเกมที่เจอกับอาแจ็ค เกมนี้ก็ผมว่าไม่น่ามีปัญหาลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์ สบายๆครับ สองศูนย์ครับ
จริงเปล่า
จริงๆฮะลิเวอร์พูล
วูฟชนะอาร์เซนอลมาแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวเจอลิเวอร์พูลในบ้านครับเกมนี้ไม่ไม่รอดฮะ
ครับ อืมอืม
ลิเวอร์พูลเอาชนะได้แบบ ไม่เหนื่อยอ่ะผมว่านะ สองศูนย์นะครับจริง
อ๋อก็เหนื่อยเตะบอลก็เหนื่อยเลยพี่
ไม่ไม่ถึงว่าไม่ไม่แบบไม่กดดันไม่อะไรมากอ่าไม่คือจับใช่ใช่
ไม่คือจับอะไรนะสบายสบายอ่ะ ครับ
อ่าแล้วเจ๋งว่าไง
ผมว่าชนะ ชนะแน่ลิเวอร์พูลเกมนี้
อืม
นะครับอาจจะ เหนื่อยนิดหน่อย นะ
ผมบอกไม่เหนื่อยคุณเจ๋งเอาขัดแย้งเหรอ
เหนื่อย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 จากพ่อวูฟเขาเล่นดีไงโชต้าเจอทีมเก่าด้วยนะครับก็รู้สไตล์กันเล่นรู้อะไรกันผมว่าเกมนี้
เดี๋ยวโชต้ายิง
สองหนึ่งอ่ะสองหนึ่งแล้วกันเกมนี้ฟันธงมีโอกาสชนะ
ครับ ลงสกอร์ด้วยนะ
ลดสกอร์เลยเป็นไงนานๆลดสกอร์ทีครับเป็นไง
<laughs> เออ
อืม
อ่ะแล้วก
เออ็เดี๋ยวนี้ไหมพี่มีฟุตบอล
คู่อื่น
อ่ามีเชฟยูไนเต็ดเจอกับเลสเตอร์เลยพี่
ครับ
อันนี้ก็เตะสามทุ่มสิบห้านะ
คุณเจ๋งมองว่าเลสเตอร์จะบุกไปเก็บสามแต้มได้ไหม
เลสเตอร์มีโอกาสชนะเพราะว่าเชฟยูฤดูกาลนี้ไม่ดีพี่
ครับผม
เวสต์บรอมกับพาเลซก็โอ้โหบอลประหยัดไฟเหมือนกันนะ
ครับ เอากัดฟันเชียร์เวสต์บรอมเวสต์บรอมเจ้าบ้าน
ดูไปก่อนเออครับ อืม
ครับผม
อันนี้ทุ่มหนึ่งนะฮะ
อืมหนึ่งทุ่มคู่แรก
อืม ครับ
นะครับ
ส่วนอื่นๆก็ซีดาอิตาลีก็มีซามโดเรียเจอมิลานนะพี่อันนี้ตีสองสี่สิบห้านะครับ
ครับ อืม อือหือ
ลาลิกาสเปนอาราเบสเจอเรอัลโซสตัดก็อันนี้ตีสามนะ
ครับ
อ่าแล้วก็เอ่อเอฟเอคัพในพี่วันนี้พี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งสิ
อืม
ก็บุรีรัมย์เจอโปลิศเทโรไง
เอ เอส Play
ใช่ฮะ
ถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสดด้วยแล้วก็มี เอ่อทีมอย่างเมืองทองก็จะลงเตะด้วยนะพี่วันนี้
ครับผม
ครับเจอกับ บี จี พี ยู United นะครับ
อืม
มาเลยนะคู่นี้สิบแปดนาฬิกาครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะก็เดี๋ยวลุ้นแล้วก็เชียร์กัน ไปดู เอส เอส ปิดท้ายหน่อยนะคุณเจ๋ง
ได้เลยฮะ
เหลือเวลาประมาณสัก สามสี่ นาทีนะครับ
ครับ
หงแดงของพี่เจ๋ง นัดหน้าไม่เจ๊งก็เสียวฮะฮ่าฮ่าฮ่าจากคุณจ๋าครับผม
อ้าวทำไมพูดงั้นล่ะครับ เจอบูฟผมว่าไม่น่าไม่น่าพลาดนะ
อย่างผม ดูฟอร์มที่ผ่านมาของของลิเวอร์พูลเนี่ยยังยังไม่ไปวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นของวูฟนะ
อืม
ผมว่าลิเวอร์พูล เอาอยู่อะ
ครับ
ในมุมมองนะผมว่า
อืม
และเล่นที่แอนฟิลด์ด้วย ผมว่า สองศูนย์ นะในมุมมองอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ย
สองศูนย์นะ
ใช่ใช่แต่เชียร์
อืมจริงใจเปล่า
จริงจริงใจฮะแต่ว่าผมเชียร์วูฟครับ
เอา อ๋อคุณดูจากรูปเกมดูจากสถานการณ์ดูจากฟอร์มแล้วลิเวอร์พูลน่าจะดีกว่า
ครับ ใช่
แต่ว่าใจจริงก็เชียร์วูฟ
ฮะ
แอบใจเชียร์อยู่ครับผม
พาดหัวข่าวดีเจดังคลื่นกีฬาน้อยใจภรรยาไม่ทำการบ้าน ไม่ให้ทำการบ้านนะฮะเอาหัวโขกไมค์เสียชีวิตคาห้องส่งฮะ
ใครฮะ
อันนี้เขาพูดถึงใครฮะ
ไม่รู้กัน <laughs> ไม่รู้กันพี่
ไม่รู้ไม่รู้เพราะว่าคุณเจ๋งเนี่ยภรรยาอนุญาตให้ทำนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำ
ครับ
ใช้คำว่าอนุญาตให้ทำแต่แต่ฮะ
รู้เลย
คุณเจ๋งไม่ทำฮะ
ไปพูดเอ๊ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนพี่บ่าวนะ
อ่า
เออตุยตุยพี่บอกเจ๋งหน่อยอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ <laughs> ครับ
พูดให้น้อยลงนิดนึงนะฮะ
ครับ
ไงเบ๋งรู้จักโอเล่ไหม จะปลุกปีศาจต้องใช้ปีศาจฮะ
โอ้โหเนาะ โอเล่เนี่ยผมเซฟโอเล่ให้อยู่ตลอดอะครับไม่มีไม่มีแล้วบอลลูปไม่มีแล้วแพ้เสมอแล้วก็กลับมาชนะไม่มีแล้ว
ต่อไปจะชนะอย่างเดียวเหรอฮะ
ชนะอย่างเดียวแล้ว
จริงใจเปล่าฮะ
นี่ชนะเกมสี่เกมรวดนะฮะ
ถ้าชนะอย่างเดียวนี่แชมป์เลยนะฮะ
เกมเยือน
คุณเจ๋งยอมได้เหรอฮะ
อ๋อ เหรอ
อ้าวก็จะชนะแมตช์จากนี้ต่อไปในชนะอย่างเดียวนี่ก็แชมป์นะ
ได้เหรอ ครับ
คุณเจ๋งยอมเหรอฮะ
อืม
ไม่จริงใจแล้วเนี่ยฮะ
<laughs>
แฟนแมนยูมาหน่อยครับ
ครับ
อ่าท่านนี้บอกว่าขอผลซิตี้เมื่อคืนด้วยครับพี่ตุ๋ยคุณพ่อลูกสองดุงดุงฮะจากคุณนัทเรือใบฮะ
ดูดู
มีดุงดุง
รู้จักดูดูว่า
น้องนนนี่อ่ะ
น้องนนนี่ไงที่น้องที่มาเป็นพนักงานเก้าสิบเก้าคนใหม่ฮะ
อืมอืม ครับผม
ครับก็เขาจะมีวลีเด็ดไง ดุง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  ฮานะ
มาแทนพี่บัณฑิตเหรอฮะ
เอาไม่ใช่เข้ามาแทนเข้ามาแทนน้องที่ออกไปนี่เออคุณยุทธอะไรเขาเขาเขาไม่อยู่ใช่ไหมล่ะเขาน้องเขามามามาจัดรายการอยู่เก้าสิบเก้าไง
อ๋อ ครับ อืมอืม
ก็เป็นพนักงานของเก้าสิบเก้าฮะ
ครับ
จะมีวลีเด็ดไงดุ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 งผมว่าพี่เนี่ยผมคัดมานะพี่อันนี้ฮาพี่ ผมว่าเฮ้ย ฮาตรงไหน
ครับ
คิดเองเปล่า ดุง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 
แล้วใช้ใช้เอามาใช้บ้างยังฮะ
ก็ใช้จนกระทั่งนักจัดรายการที่จัดรายการเนี่ยก็อึ้งอ่ะตกใจอ่ะนิ่งเลยอ่ะหึ อะไรดุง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  คนตรงแบบหยุดเลยอ่ะหึอะไรเหรอ
งงเลย
งงดิ
อ่าคุณนัทเรือใบฮะซิตี้เมื่อคืนชนะ สองศูนย์
สองศูนย์ตั้งแต่ครึ่งแรกพอครึ่งแรกจบสองศูนย์ก็จบเลย
ครับผม
ไม่ไม่ยิงต่อแล้วฮะ
อ่าแต่ว่าบ้านเราเป็นไงฮะ
ครับ
เอาอีกลูกหนึ่ง
เฮ้ยยังไม่ชนะนะ อ่าส่วนแฟนเพจก็ส่งเข้ามาจากคุณซอย เตียงอะไรอ่ะสักอย่างเสียงโอ้โหครับเทพบุตรสามพลานนะฮะ
ครับผม
ขอข่าวกาก้าปาโต้ครับพี่ตุ๋ยปีโป้เลิกแอคหรือยังครับเอา เอฟ ซี เนมและชิดิโพไปว่าเขาเนี่ย แมนยูชนะเบงอย่าไปยุ่งกับเขาประมาณนี้นะขอบคุณมากครับผม
กา อืมอืม กาก้านี่ แขนหักฮะ
เออเออขอ
ส่วนปาโต้นี่ไม่รู้จะตื่นไปซ้อมบอลหรือเปล่า
อ่ะน้องบอสหมดเวลาแล้วพี่
อ้าวอ่ะโอเคขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่รับฟังรายการแล้วก็ส่ง
ครับ
เอส เอส มาร่วมในรายการวันนี้คุณเจ๋งทรงศักดิ์และผมชละลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับดุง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 
Morning Talk Weekend ดำเนินรายการโดยอำนวยวิทย์เสมอวงศ์และพัชระล้อมรื่น
สนับสนุนโดย
เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
เบนซ์ Primus จัดใหญ่ Star Fest สองพันยี่สิบ พบรถหรูราคาพิเศษ ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo จอง The New A-Class วันนี้ รับรถทันที พร้อมลุ้นรับทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท สาม รางวัล โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ห้า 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 ห้า